ขั้นตอนการ Bypass iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องแล้วกด
ต่อ
Activate Device with iCloud Service ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่ารองรับแล้วก็เอา Serial Number มาลงทะเบียนในเว็บของ Elite Unlock ให้เราเข้ามาที่เว็บ Elite Unlock สมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอิน การเติมเครดิตก็ให้เข้ามาตรงนี้ เข้ามาเติมเครดิต ก็จะมีเครดิตสะสมนะ เราระบุจำนวนที่เราต้องการเติม แนบสลิปนะ มันเป็นหลักฐานนะไอ้หลักฐานที่เราโอนนะสลิปธนาคาร แล้วก็กดส่งคำขอเติมเครดิต ให้เราโอนมาที่ของ ธนาคารกสิกรตัวนี้นะ ดูชื่อได้มันเป็นของบริษัท Elite Unlock ดูชื่อให้ตรงนะ แล้วก็กดส่ง แล้วก็รอประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละ ไม่เกินหรอก มันก็เครดิตก็จะเข้านั่นแหละ พอเรามีเครดิตพอละ จากนั้นเราเลื่อนลงมา ก็จะมีตรงนี้ อ่า โปรแกรม FRPFILE เรามาอ่านเงื่อนไขดู ตอนนี้มันก็ไม่รองรับที่ สิบแปดจุดเจ็ดจุดสาม ตัวที่ สิบแปดจุดเจ็ดจุดสาม ขึ้นไปยังไม่รองรับ แล้วก็ตัว ยี่สิบหกจุดสอง ยี่สิบหกจุดสองจุดหนึ่ง ว่าอะไรก็ยังไม่รองรับนะ แต่ว่าถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ได้ แล้วก็ตามคนนั้นได้ ก็มีคลิปสอน เราเข้าไปดูคลิปสอนก็ได้ แล้วก็มันก็จะใช้ได้แค่ Wi-Fi นั่นแหละ ตัวอื่นจะใช้ไม่ได้ มันมันเป็น Bypass แบบ Wi-Fi ไม่ใช่แบบซิม ขั้นตอนก็ตามนี้เลย เรามาอ่านดู ส่วนการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดตัวนี้ มีดาวน์โหลดของ Megafile กับตัว Dropbox แล้วก็อ่านเงื่อนไขด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ของตัวเองอย่ามาทำนะ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากที่เราบายพาสเสร็จก็ ห้าม Erase all data เพราะว่ามันจะกลับมาติดอีก แล้วก็ห้ามอัปเดต iOS ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขแล้ว ตอนนี้มันอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ ใส่ serial number ที่เราเอามาจากตัวหน้าโปรแกรมนั่นแหละมาใส่ แล้วก็กดเพิ่มตะกร้า แล้วก็ไปที่ตะกร้า จากนั้นยืนยันการสั่งซื้อ รอประมาณ ห้า นาที ก็จะมีเมลแจ้ง หรือว่าเราสามารถดูที่ประวัติการสั่งซื้อก็ได้ ถ้ามันสำเร็จแล้ว ให้กลับไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง ต่อ Wi-Fi ของ iPhone และ iPad ก่อน Bypass จากนั้นกลับมาที่โปรแกรม แล้วก็กด Activate Device with iCloud Service จากนั้นรอประมาณ สิบ นาทีหน้าจอจะติดดับตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะ รอจนกว่าโปรแกรมมันจะทำงานจนเสร็จ